จากไปจากไปช่วยผู้ประสบภัยแม่งกลายเป็นผู้ประสบภัยก่อนแล้ว นะฮะแล้วคุณเท้งก็บอกว่าต้องการเพิ่มหมวดป้องกันและต่อต้านรัฐประหาร คุณเท้งครับ รัฐประหารเนี่ยนะครับมึงจะตั้งกฎหมายเพื่อต่อต้านหมวดหมู่อะไรมึงใช้ไม่ได้หรอกครับเพราะถ้าเขาจะปฏิวัติการปฏิวัติเนี่ยคือสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือกฎหมายครับเขาเรียกว่าใช้กำลังในการยึดอำนาจ นะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยนะครับถ้าเขาปฏิวัติสำเร็จเนี่ยนะครับมึงก็ป้องกันไม่ได้อยู่ดีครับนะฮะเอาอย่างนี้รัฐประหารไม่ดีหรือหรือดีไงรัฐประหารจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับหลังรัฐประหารแล้วเนี่ยนะครับประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ถ้าลุงตู่รัฐประหารเข้ามาแล้วหลังจากนั้นประเทศไทยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยมึงค่อยไปด่าลุงตู่ว่ารัฐประหารทำให้ประเทศชาติเสียหายหยุดชะงัก แต่ที่ผ่านมาเนี่ยทำไมคนคิดถึงลุงตู่เพราะอะไร นะฮะแล้วทำไมแต่ก่อนคนถึงไม่คิดถึงเพราะอะไรเพราะแต่ก่อนคนมันโง่ โง่เพราะอะไรเพราะมันไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้ว่าสิ่งที่ลุงทำเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ทำไมถึงไม่รู้เพราะมึงไม่ศึกษา มึงหลับหูหลับตาเลือกแต่ภาพลักษณ์โดยที่มึงไม่สนใจผลลัพธ์ นะฮะเพราะสิ่งที่ลุงตู่ทำเขาไม่ได้ทำ เพื่อหวังผลทางการเมืองถ้าเขาทำเพื่อหวังผลทางการเมืองคืออะไรคือเขาต้องโปรโมท นะฮะเขาต้องอวด แต่นี่เขาไม่ได้อวด นะครับมึงก็เลยไม่รู้พอมึงไม่รู้มึงก็ไอ้ด้อมแดงก็เลยมาเคมกัน นะฮะพอมาเคมกันสุดท้ายนะฮะ ก็เลยต้องเกิดคนอย่างกบมโนขึ้นมาและเกิดช่องต่างๆอีกหลายช่อง ที่ต้องพูดมาให้เข้าใจให้มึงรู้ว่า ในการดำเนินชีวิตของพวกมึงเนี่ย นะครับในปัจจัยต่างๆของพวกมึงเนี่ยขอบคุณนะครับผมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเอาง่ายๆอ่ะในธุรกรรมในชีวิตของพวกมึงอ่ะถ้ามึงใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ห้าจี ก็เป็นสิ่งที่ลุงตู่วางรากฐานเอาไว้ นะฮะอีกที่ผมพูดว่าระบบพร้อมเพย์เองก็ดี นะครับระบบสัญญาณ ห้าจี เองก็ดีความเร็วของอินเทอร์เน็ตเองก็ดีนะครับที่มีสัญญาณครอบคลุมมากที่สุดในอาเซียน นะแล้วก็เป็นประเทศแรกที่สามารถที่จะใช้ระบบ ห้าจี ได้เป็นประเทศแรก นะฮะนี่คือสิ่งที่มึงด่าว่าไดโนเสาร์ไง และยังไม่พอแค่นั้นอย่างที่ผมบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นพอกูพูดมึงก็บอกว่าสร้างมาทำไมถนนเขาสร้างกันไว้หมดแล้วเขาก็สร้างมาทุกรัฐบาลแหละถนนเขาก็ทำมาทุกรัฐบาลเนี่ยลุงตู่มาสร้างถนนทั้งๆที่ซ้ำกับผลงานคนอื่นที่สร้างถนน เนี่ยคือมึงโง่เว้ย เพราะมึงไม่รู้ว่าไอ้ถนนที่เขาทำเนี่ย มันทำขนาดไหน นะฮะ สี่พัน กว่ากิโล หกพัน กว่ากิโลเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆและคำถามคือไปด่าอีกว่าการสร้างถนนเนี่ย ไม่ต้องใช้สมอง สร้างถนนเนี่ยไม่ต้องใช้สมอง